วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนสลัก กดเกียร์นะครับ อาการคือมันจะ กดมันจะเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้มันจะกดตรงนี้ไม่ได้นะครับมันจะกดได้นิดนึงมันก็ดึงเกียร์ลงมาไม่ได้ ก็เลยสั่ง อะไรมาจาก Shopee ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า ไม่กี่บาทนะ100-200เราจะเริ่มกัน แล้วก็จับตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงลงมาเลย พัง ครับ เสร็จแล้วก็เอาไขควง นะครับ ควงแฉก ธรรมดา ขันสองตัวนี้ออก ขันสองตัวนี้ออกนะครับ ขัน ระวังตกลงไปนะ ขันน็อตสองตัว ออกมามันก็จะหลุด แล้วน็อตมันก็จะหลุดลงไปข้างล่างหาย นะ ถ้าเรามาดูว่ามันเสียหรือเปล่านะรถผมเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แล้วก็ดึงมันออกมา เราก็จะเห็น ว่าผมมันแตกแล้ว รถผมปาเจโร่ปี 2010 นะครับ 10 ปีแตก นี่ไม่มีจระบีซะด้วย ยิงของเขากันได้เปล่า ลองแกะมาเทียบกันดู เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนกันเหมือนกัน นะ นี่ครับการนี้ กดปุ๊บก็เปลี่ยนเกียร์ได้ ถ้าใครไปพังอยู่ ขณะเดินทางแล้วมันก็ถอดออกมาเลยครับแล้วกดมันลงมันก็เลื่อนได้แล้วครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ นี่ ขอจระบีมาใช้ก่อนแล้วกัน เสร็จแล้ว นะครับ เนี่ยอันนี้ part ของผมปี 2010 นะครับ ผมสั่งมาจาก Shopee เราเปลี่ยนเองที่บ้านได้นะครับ 3 นาที โอเคขอบคุณครับ